สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าของคริสตจักรฮานึลจุงอังในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 2020 นี้นะครับก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับที่เราได้มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันได้มาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในวันนี้และในวันนี้อยากจะให้เราที่จะสงบใจร้องเพลงด้วยกันนะครับในเพลงที่มีชื่อว่า 사랑합니다 나의 예수님 เพลงนี้นะครับเราก็ได้ร่วมกันแปลจากภาษาเกาหลีนะครับมาเป็นภาษาไทยด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนด้วยกันแล้วนะครับวันนี้นะครับจะได้นำกลับมาร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะร้องเป็นเวอร์ชันไทยภาษาไทยด้วยกันก่อนนะครับหนึ่งรอบแล้วก็ร้องด้วยภาษาเกาหลีด้วยกันหนึ่งรอบนะครับถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เราสงบใจร้องเพลงนมัสการพระเจ้าในเพลงนี้ด้วยกันครับอยากจะบอกว่ารักเรารักพระเยซู อยากจะบอกว่ารักเรารักพระเยซู อยากจะบอกว่ารักพระองค์ยิ่งกว่า อยากจะบอกว่ารักเรารักพระเยซู อยากจะบอกว่ารัก พระองค์เพียงผู้เดียว พระองค์ทรงรักเราเป็นผู้ ฉันและเธอต่างรู้กันดี พระองค์ทรงรักเราเป็นผู้ เป็นพระพรให้แก่เราทุกคน 사랑합니다 나의 예수님 사랑합니다 아주 많이요 사랑합니다 나의 예수님 사랑합니다 그것뿐이요 사랑한다 아들아 내가 너를 찬하노라 사랑한다 아들아 내게 축복 더하노라. 사랑합니다.
나의 예수님 사랑합니다. 아주 많이요. 사랑합니다. 나의 예수님 사랑합니다. 그것뿐이에요. เดี๋ยวขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่เราได้มาร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกัน เราขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พระองค์ทรงประทานพระคุณพระพรความรักต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตของเรา และในวันนี้เราได้มาสรรเสริญพระเจ้ามาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันที่นี่ ในเวลานี้อยากจะให้เราที่จะเตรียมจิตใจของเราเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าด้วยกันขอฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เดี๋ยวให้เราอ่านหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตด้วยกันครับ ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก
ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซู
ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนติอัสปิลาตปกครองทรงถูกตรึงไว้ที่กางเขนแล้วมรณาทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณาในวันที่3ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดจากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตายข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชนการอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมน พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นข้ออะไรนะครับเดี๋ยวขอเชิญยาย่านำเราอ่านพร้อมกันนะครับ
พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้คือ 1 เธสะโลนิกา บทที่ 1 ข้อที่ 3 ถึง 4 ต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา คือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกมาเป็นการกระทำ ถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนัก และถึงความทรหดอดทนซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักของพระเจ้า เราทราบแน่ว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกสรรท่านไว้ทั้งหลายไว้แล้ว
สำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้นะครับก็คือคริสตจักรต้นแบบ พระเยซูคริสต์นะครับได้สอนไว้เกี่ยวกับต้นไม้2ชนิดด้วยกันนะครับ ต้นไม้ชนิดแรกนั้นคือต้นไม้ที่ดีและอีกชนิดหนึ่งก็คือต้นไม้ที่เลวและเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าต้นไม้ต้นไหนที่หน้าตาเหมือนกันเนี่ยแหละต้นไหนเป็นต้นไม้ชนิดที่ดีหรือว่าเป็นต้นที่ไม่ดี ในการที่เราจะดูต้นไม้นั้นเราก็จะต้องดูที่ผลของมันนะครับว่าจะออกมาแบบไหนต้นไม้ที่เลวนะครับก็ย่อมให้ผลเลวต้นไม้ที่ดีก็จะเกิดผลเลวไม่ได้หรือต้นไม้ที่เลวก็จะเกิดผลดีก็ไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นความเชื่อก็เช่นกันครับมีความเชื่อที่ดีกับมีความเชื่อที่ไม่ดี มีความเชื่อที่มีชีวิตกับความเชื่อที่ตายแล้ว เชื่อว่าจะได้รับคำชมเชื่อว่าจะได้รับคำติ หรือว่ามีความเชื่อมากและก็มีความเชื่อน้อย ในการที่เราจะเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าเราจะต้องมีความเชื่อที่ถูกต้องด้วยมีความเชื่อที่ดีแล้วเราก็จะเกิดผลที่ดีตามมาเพื่อที่จะถวายผลดีนั้นให้กับพระเจ้าได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อที่ผิดเราก็จะเกิดผลที่ไม่ถูกต้องพระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะรับผลนั้นไว้ได้เช่นกันคริสตจักรในยุคแรกก็เช่นกันครับมีอยู่ด้วยกันอยู่2แบบ คือคริสตจักรที่ได้รับการชมและคริสตจักรที่ได้รับคำตำหนิติเตียนคริสตจักรในเมืองโครินโตนะครับก็เป็นคริสตจักรหนึ่งที่อาจารย์เปาโลต้องคอยติเตียนเขาอยู่เสมอ เพราะว่าเขามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมีเรื่องราวการผิดศีลธรรมมีเรื่องการบูชารูปเคารพอยู่เสมอโดยที่เขาไม่สำนึกในความผิดและไม่ยอมกลับใจสักที แต่ก็ยังมีคริสตจักรที่ได้รับคำชมอยู่นั่นก็คือคริสตจักรเมืองเทสะโลนิกาคริสตจักรนี้นะครับเขามีความเชื่อที่กำลังทำงานอยู่ในคริสตจักรนี้และเป็นคริสตจักรที่มีการทุ่มเทให้กับความรักและอดทนด้วยความหวัง อาจารย์เปาโลนะครับก็ได้ ให้หลักที่สำคัญไว้ใน1โครินธ์บทที่13นะครับในโลกนี้จะต้องมี3สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือความเชื่อความหวังและก็ความรักซึ่งในคริสตจักรเทสะโลนิกานี้นะครับมีทั้ง3สิ่งนี้เลย ให้เราไปศึกษาด้วยกันในแต่ละหัวข้อนะครับว่า ในแต่ละคริสตจักรนี้เขามี สิ่งสำคัญนี้อย่างไรสิ่งแรกนะครับก็คือความเชื่อที่กำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวให้เราอ่านในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับใน1เทสะโลนิกาบทที่2ข้อที่13
เรา
ขอบพระคุณพระเจ้าเสมอเพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งท่านได้ยินจากเราท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์แต่ได้รับไว้ตามความจริง คือเป็นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านที่เชื่อ จากพระวจนะในตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าความเชื่อกำลังทำงานอยู่ในคริสตจักรนี้อย่างไร เมื่อพวกเขาได้รับพระวจนะของพระเจ้าเขาไม่ได้รับแค่ว่าเป็นคำพูดจากมนุษย์เป็นคำพูดที่อาจารย์ได้นำมาแบ่งปันให้เป็นคำพูดที่คนอื่นๆนำมาบอกให้แต่เขารับไว้ว่าสิ่งที่เขาได้ยินสิ่งที่เขาได้รับจากอาจารย์ศิษยาภิบาลต่างๆที่มาถึงเขาน่ะเป็นพระวจนะของพระเจ้าเป็นคำพูดของพระเจ้าเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงพวกเขาจริงๆนั่นก็คือความเชื่อที่ทำงานผ่านในคริสตจักรนี้ เมื่อผู้ที่เชื่อได้รับพระวจนะของพระเจ้าก็เหมือนกับได้รับพลานุภาพของพระวจนะนั้นพลานุภาพของพระวจนะนั้นสามารถที่จะแทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณกระทั่งข้อกระดูกและไขในกระดูกแต่ผู้ที่ไม่เชื่อก็ไม่สามารถที่จะได้รับฤทธิ์อำนาจใดๆทั้งนั้น ดังนั้นฤทธิ์อำนาจจะสามารถเกิดขึ้นได้กับใครครับนั่นก็คือเกิดขึ้นในผู้ที่เชื่อพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นอยากจะให้คริสตจักรของเรานี้ที่จะเต็มไปด้วยความเชื่อด้วยเช่นกัน สิ่งที่สองนะครับในคริสตจักรต้นแบบคริสตจักรเทสะโลนิกานี้ที่มีก็คือคริสตจักรนี้เป็นคริสตจักรที่มีการทุ่มเทกับความรักคริสตจักรเทสะโลนิกานี้นะครับเป็นคริสตจักรที่ทุ่มเทในการเลี้ยงดูทุ่มเทในการอบรมและทุ่มเทในความรักเขาทุ่มเทในการเลี้ยงดูอย่างไรให้เราดูในพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้ช่วยอ่านด้วยกันนะครับจาก1เทสะโลนิกาบทที่2ข้อที่7ครับ
เราในฐานะอัครทูตของพระคริสต์จะเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ก็ได้ แต่เราอยู่ในหมู่พวกท่านด้วยความสุภาพอ่อนโยน เหมือนมารดาที่เลี้ยงดูลูกของตน
จากพระวจนะในตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าคริสตจักรเทสะโลนิกาได้เลี้ยงดูอัครทูตของพระคริสต์เป็นอย่างดีนะครับได้เอาใจใส่เหมือนกับแม่ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดคริสตจักรนี้นะครับ ก็ได้ไม่ได้มีการเลี้ยงดูเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับคริสตจักรนี้ก็จะต้องมีการอบรมมีการทุ่มเทและก็เพื่อที่จะสามารถที่จะสร้างผู้รับใช้ต่างๆขึ้นมาด้วยดังนั้นเขาก็จะต้องมีการทุ่มเทในการอบรมอีกด้วยเดี๋ยวให้ได้ดูในพระวจนะของพระเจ้าอีกข้อด้วยกันนะครับใน1เทสะโลนิกาบทที่2ข้อที่11ถึง12ครับ
ดังที่ท่านรู้แล้วว่าการวานตัวของเราก็เหมือนบิดาทำต่อบุตร คือเตือนสติหนุนใจและกำชับให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมต่อพระเจ้า ผู้ทรงเรียกท่านให้เข้ามาในแผ่นดินและในพระสิริของพระองค์
ถูกต้องแล้วครับจากพระวจนะในตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าในการฝึกอบรมนั้น จะต้องมีการเตือนสติบวกกับการหนุนใจและก็กำชับให้ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมด้วยทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการที่อบรมเป็นการเฝ้าระวังนะครับดังนั้นให้เราที่จะหนุนน้ำใจผู้ที่เชื่อให้เราที่จะรักซึ่งกันและกันเช่นนั้นท่านก็จะเป็นสาวกของเรา แล้วอะไรคือสิ่งที่รับรองได้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นั่นก็คือความรักที่ได้รับว่า เราเป็นสาวกของพระองค์นั่นเอง เดี๋ยวให้เรามาดูในเคล็ดลับข้อที่3ของคริสตจักรต้นแบบคริสตจักรเทสะโลนิกานี้นะครับคือเป็นคริสตจักรที่อดทนด้วยความหวัง แล้วทำไมถึงจะต้องมีความอดทนด้วยความหวังด้วยครับ เพราะว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้นน่ะเหมือนกับเรากำลัง ล่องเรืออยู่เราออกเรือไปเราไม่รู้ว่าจะเจอคลื่นลมพายุขนาดไหนพายุลูกใหญ่ขนาดไหนจะเข้ามาเจอกับเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้และบางทีเราจะเจอกับศัตรูที่จะเข้ามาทำร้ายเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เช่นกัน ดังนั้นเราอาจจะต้องเจอกับการกดขี่ข่มเหงเจอกับความยากลำบากเหมือนกับหนทางแห่งไม้กางเขนครับที่พระองค์ทรงบอกให้เราเข้าไปในทางประตูแคบเพราะว่าทางที่ลำบาก ให้เราเดินไปทีละก้าวทีละก้าวที่ไปยังภูเขาโกลโกธาเป็นทางที่ถูกคนอื่นเขาดูถูกเหยียบย่ำ ดังนั้นในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของเรานั้นไม่สามารถที่จะหลีกหนีการถูกกดขี่และความทุกข์ยากลำบากได้แล้วเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้อย่างไรแล้วเราจะอดทนผ่านหนทางที่ยากลำบากนั้นได้อย่างไร ก็เพราะว่าเรามีความหวังที่จะได้เข้าไปยังแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเราจะสามารถที่จะเอาชนะทุกอย่างได้ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์มาถึงเราในวันนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้แบบอย่างที่ดีของคริสตจักรเทสะโลนิกาที่เกิดผลดีมากมายเป็นคริสตจักรที่มีความเชื่อที่กำลังทำงานอยู่ภายในคริสตจักรมีการทุ่มเทมากมายกับความรักที่มีให้กันและอดทนรอด้วยความหวัง เวลานี้อยากจะให้เราที่จะอธิษฐานเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าได้ใช้เวลานี้ในการที่จะฟังเสียงของพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ให้เราอธิษฐาน ขอการเสริมกำลังจากพระเจ้า พี่น้องของเราหลายคนที่กำลังทำงานอยู่พบกับภาระหน้าที่การงานที่แสนหนัก ขอพระองค์ที่จะทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงต่างๆให้เขามีกำลังขึ้นให้ฟื้นฟูร่างกายจิตใจของเขาให้มีกำลังเรี่ยวแรงขึ้นในพระเยซูคริสต์ด้วย และในเวลานี้พี่น้องของเราหลายคนที่มีอาการเจ็บป่วยขอให้พระองค์ที่จะทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะได้ยื่นพระหัตถ์ อัน มาแตะต้อง พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์มาสัมผัสแตะต้องรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆให้หายและขอให้เราคุ้มครองพวกเราทุกคนจากไวรัสโควิด -19 ให้เราที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอพระเจ้าที่จะทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนเมื่อใดก็ตามที่เราคุกเข่าอธิษฐานทูลขอกับพระองค์ขอพระองค์ที่จะทรงฟังคำอธิษฐานของพวกเขาและตอบคำอธิษฐานของพวกเขาขอพระองค์ที่จะทรงดูแลกลุ่มสังคมไทยของเรา ให้มีความรักสมัครสมานสามัคคีระหว่างซึ่งกันและกัน และให้คริสตจักรของเราเป็นเหมือนกับคริสตจักรต้นแบบในคริสตจักรเทสะโลนิกาที่จะเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความเชื่อและเต็มไปด้วยความหวังเราฝากซึ่งกันและกันอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเม เดี๋ยวให้เราอ่านคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอนด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่รับชมการนมัสการผ่านทางไลฟ์ของคริสตจักรในวันนี้และในวันนี้ก็เช่นกันนะครับที่มีพี่น้องหลายคนได้เข้ามาทักทายของเรากันในซูมนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการนมัสการทุกครั้งนะครับเราจะมีการพูดคุยกันในซูมก่อนนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับได้เข้ามาพูดคุยพบปะพูดคุยกันก่อนที่จะร่วมนมัสการผ่านทางซูมของคริสตจักรของเรานะครับและหลังจากนั้นก็ร่วมรับชมการนมัสการผ่านทางไลฟ์ของคริสตจักรด้วยกันนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้เราที่จะเต็มไปด้วยความเชื่อความหวังและเต็มไปด้วยความรักด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าครับพระเจ้าอวยพรครับ